พุธที่หนึ่งกันยาแสนสดใส ขอให้เป็นคนใหม่ขยันภาคเพียร สวัสดีค่ะนักเรียนป .หก ทุกคนนะคะ วันนี้จะเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ ภาษาไทยของเราวันนี้คุณครูจะพูดถึงคำว่าสำนวนไทย สำนวนไทยเนี่ยเป็นคำพูดและก็ข้อความที่มีมาช้านาน แต่ไม่มีความหมายตรงตัว มีความหมายแฝง ในเชิงเปรียบเทียบนะคะ ให้ข้อความและคำพูดนั้นมีความสละสลวยยิ่งขึ้น ซึ่งตั้งแต่โบราณแล้วปู่ย่าตายายเวลาสั่งสอนลูกหลานหรือว่ากล่าวตักเตือนก็จะนิยมใช้สำนวนไทยมาควบคู่กับคำสอนนะคะ ซึ่งรวมทั้งสุภาษิตและคำพังเพยด้วย มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ คุณครูจะเริ่มจากอวัยวะของเราเลยคือปากค่ะ ปากแรกนะคะ ปากปลาร้า หมายถึงว่าชอบว่าคนอื่นด้วยถ้อยคำหยาบคายค่ะ ต่อมาปากที่สอง ปากว่ามือถึง หมายถึงพูดจบทำทันทีเลย คือมือไปตามปากเลยนะคะ ต่อมาปากที่สาม ปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม หมายถึงว่ายังเป็นเด็กเล็กอยู่นะคะ ต่อไปชุดที่สอง เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะคะ หมู หมูที่หนึ่งคือหมูในอวย หมายถึงสิ่งของนั้นๆน่ะอยู่ในเงื้อมมืออยู่ในกำมือแล้ว สำนวนที่สอง หมูไปไก่มา หมายถึงการแลกเปลี่ยนกันถ้อยทีถ้อยอาศัย แต่นี้จะมาดูสำนวนต่อไป จากกว่าแผ่นดินจะกลบหน้าของเรานะคะ คุณครูจะเริ่มต้นด้วยคำว่ากิน นักเรียนสังเกตกินเหล่านี้อย่าให้ใครเข้ามาว่าเรานะคะ สำนวนแรก กินบ้านกินเมือง แสดงว่าเราเป็นไงนักเรียนคดโกง ช่อลาดบังหลวง หรือภาษาทับศัพท์คือคอร์รัปชันนั่นเอง แต่จะมีอีกคำหนึ่งนะคะ ถ้าเราเติมคำว่านอน นอนกินบ้านกินเมือง แสดงว่าเป็นไง นอนตื่นสายมาก กินต่อไปนะคะ กินตามน้ำ หมายถึงว่าเรารับเงินหรือสิ่งของตามธรรมเนียม โดยไม่ปฏิเสธเลยนะคะ กินที่สาม กินนอกกินใน หมายถึงเอากำไรผลประโยชน์เกินควรจากการทำมาค้าขายต่างๆ ต่อไปกินที่สี่ กินเศษกินเลย หมายถึงยักยอกหรือทุจริต กอบโกยเล็กกอบโกยน้อย เป็นอย่างไรบ้างคะ ตัวอย่างซึ่งใกล้เคียงกับบทเรียนเราที่เพิ่งผ่านมานะคะ วันนี้คุณครูยกตัวอย่างพอสังเขปเพราะนักเรียนเนี่ยมีพื้นฐานบ้างแล้ว นักเรียนหยิบทักษะภาษามาเลยค่ะ ทักษะภาษาของเราดูหน้า หกสิบเอ็ด เลยค่ะ หน้า หกสิบเอ็ด คำขวัญนะคะ คำขวัญเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ เพราะว่า กว่าแผ่นดินจะกลบหน้าสอนเราแล้วว่าให้เรา ไม่ทุจริตไม่คดโกงนะคะ เขาบอกซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์นักเรียนดูที่เราได้ยินบ่อยๆนะคะ เป็นทั้งสำนวนด้วย เช่น คุณครูยกตัวอย่างให้นะคะ ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน เห็นไหม ได้หนึ่งสำนวนแล้ว ต่อไป ชาติจะเจริญ ถ้าดำเนินชีวิตด้วยความสุจริต หรือชีวิตจะก้าวหน้า มีคุณค่าด้วยความซื่อสัตย์ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ นักเรียนผ่านมาแล้ว คำขวัญเนี่ยห้ามเกิน ยี่สิบ คำ แล้วต้องมีคำคล้องจองนะคะ ก็จะเป็นคำขวัญที่ไพเราะติดหู ต่อมาข้อสองด้านล่างเติมสำนวนนะคะ ดูตามเลยตัวอย่างเขามีแล้ว คุณครูก็มาถึงข้อเลยหน้าซื่อ เมื่อกี้มีแล้ว หน้าซื่อก็คือใจคด หมายถึงเป็นไงคะ ต่อหน้าเนี่ยดูแล้วเป็นไงนักเรียน เหมือนกับคนดีแต่ เป็นยังไง ไม่ซื่อสัตย์นะคะ ช่อ ช่อราชบังหลวง หมายถึงอะไรเมื่อกี้ครูบอกแล้วนะคะ โคดในข้อ งอในกระดูก ก็หมายถึงเป็นไงนักเรียน ไม่ซื่อสัตย์คดโกงทุจริตนั่นเอง ที่เหลือนักเรียนทำเองเลยนะคะ พอหลังจากหน้า หกสิบเอ็ด แล้วนักเรียนพลิกไป ยังเป็นสำนวนไทยนะคะ หน้า หกสิบสี่ และ หกสิบห้า หกสิบสี่ ข้อสองด้านบนการสนทนาไม่ต้องทำนะคะ ทำเฉพาะคำพังเพย คุณครูมีให้เลือกแล้วนะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อเลือกมาเติม แต่ครูให้ตัวเลือกเกิน เพราะนั้นนักเรียนดูให้มันสอดคล้อง ส่วนหน้า หกสิบห้า นักเรียนก็ผ่านมาแล้วเช่นกัน เติมสำนวนเปรียบเทียบ ครูยกตัวอย่างเลยข้อหนึ่งใจดำเหมือน อีกา เออ ขาวเหมือนเหมือนอะไร คิดต่อเลยนะคะ จนจบหน้า หกสิบห้า นะคะ เพราะนั้นงานวันนี้มี เท่ากับสองหน้าครึ่ง ถ้าปัดเศษก็คือสามหน้าก็จะเป็นเรื่องสำนวนเท่านั้นเองนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณครูอธิบายเพิ่มเติมพร้อมทั้งยกตัวอย่างหวังว่าสำนวนที่นักเรียนมีพื้นฐานกันมาบ้างแล้วเนี่ยนักเรียนคงจะทำได้ไม่ยากเกินความสามารถค่อยๆคิดนะคะแล้วจึงเขียนจะได้ไม่ผิดขอให้มีความสุขสนุกกับสำนวนไทยสำหรับวันนี้โชคดีแข็งแรงสวัสดีค่ะ